เออเมื่อนี่ข้าบ่ลืมไปแหว่ไม้ไม้
สวัสดีพี่น้อง
ไม้เมตะ
ทางป่าทางดงมื้อนี้อยู่โรงเรียน
ลุงมาหน่อยเขาเอาไปแล้ว สบายดีพี่น้องทางป่า
โอ้ย หากะมาแต่วาดเนาะ
เพื่อขึ้นมาตะวัดช่วยกัน
ป้าทางบ่กวดแนวนั้นบ่กะทางผู้บ่าวน้อยนี่ ไปแล้วเด้
ทางบ่กอง
ทางบ่กวดกอง
ทางบ่เป็นกองทางขะ ก็บ่เที่ยงคือเก่าแล้ว
ก็ซ้ำบ่ได้ทางแล้วแนวน่ะ เปลี่ยนบรรยากาศทางป่าทางดงพี่น้องเอ๋ยเข้าป่าเข้าดงมื้อนี้
ทางป่าบ่
มาแต่เช้าผู้ใด
ทางป่าบ่ สบายดีพี่น้องมามาวัดแล้วก็มาเลยพี่น้อง
เย่กันนะยิกนมมันก่อนนะเบิ่งก่อนดู
ใส่บาตรแล้วก็มา
ยิกนมน้อยมันก่อน ยิกนมน้อยมันก่อนนะ โอ้ย ยิกนมน้อยมันก่อน โอ้ย
จ้าจ้าก่อน
สั่ง เมียบักกะตะห้องพี่น้อง <laughs> เมียบักไก่น้อย
แล้วก็หวังได้อะ
เห็นกันนะแม่ดองดองโลดเบิ่งกันนะ
มันเสียน้ำ หกชวนเจ้าบ่เลย
มาโชค มาโชคชวนบ่ เออ ทางโลดอีน้องเอ้ย
นี่ไปหกชวนเจ้าได้
ทางป่าพี่น้อง ลงมาทางแต่เช้าเติบไปนี่ สว่ามาก่อนหมู่สว่า
เจ้าหาได้มันก็อยู่ในหนีเจ้าก็มาก่อน
เออ มึงก็อยู่บ่ต่างกันได้แต่นอนมึง
โอ้หอยเลยอยู่พู
บ่บ่บ่ อย่าพูดตายไปซะนี่มึงประจำอยู่ในเฮือนนี่แจงข้างโรงเรียนน่ะโรงเรียนนี่
หาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้เดี๋ยวลายอยู่ก็สิไปกินน้ำนี่
อ๋อไปได้เออไม่เด้อ
เฮ้อ หน้ากูด้านพ่ออีน้อง
อยากอยากก็ไปเองเหรอเด้อบ่ได้เออเดี๋ยวได้อยากสีก็ไปเหรอเด้อ
หน้ากูด้านพ่อ <laughs> อีดองหน้าด้าน <laughs> ว่าแล้วก็บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่โดนเลยได้ ครั้งล่าสุดก็จังมื้อได้ อาซินไปหาบ่เฮิง
บ่ได้เฮิงได้มื้อนะคะก็แค่
โอ้ยฮ้อนเด้ ทำความสะอาดเดินโรงเรียนพี่น้อง กกหยังวะกกเล่าแล้ง บ่แม่น น้ำแทง โอ้ my god น้ำ น้ำแทงกับน้ำแทงบ่คือกันเด้เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย บาด เอา เออดึงไปเนี่ยเอา ถุงมือก็บ่ได้ใส่มาเด้ออันนี้นะ
แต่ชิ้นมือมันก็บ่อยู่แล้วมันปักนะ ปักหัวมันแค่น้ำมันนะ
โอ้ ปักเจ็บปักปวดที่สุดคือน้ำหวาย น้อยๆนะเข้าไปแล้วโอ้ย เขาตาและเขาบ่กองพี่น้องเอ้ย เขาทางและเขาบ่กอง ทางพอแล้วฮีดเด็กน้อยนี่
มึงเนี่ยเขาตัดต้นยูคาถิ่มเพิ่นละพุ่น
โพดเนาะ
ตัดหน่อยตัดตรงเขายุดนี่
เขาบ่ได้ยินเด็กน้อยหลายคนเนาะ เราผัดบ่ได้ควบคุมเขาขนาดนั้น ทางนั้นนั่นเฮ็ดโรงเรียนพี่น้องเอ้ยโรงเรียนสุด มันชุดลง มันฉุด มันฉุดลง
เท่าไหร่เป็นก้อนบ่จ๊ะ
บ่คือพากันนั่งตากควันไฟก็เป็น ป๊าด พากันนั่งตากควันไฟก็เป็นบัดนี้ เพิ่งเคยเห็น
เจ้าเห็ดลงจะบ่ฮ้อน
นั่งล้มอันให้ควันไฟอูดก็มีบัดนี้พู้น
ตัดถิ่มตัดถิ่มพี่น้องตัดถิ่ม บ่ต้องบ่งต้องเบ่งตัดถิ่มหมดน่ะ
เอามาห้องนี้แหละ
เออ
ไม่ใช่มันออกบ่แห้ง
ตัด
คัดเดียเดีย
ตัดถิ่มเลยลูกตัดถิ่มโลดมือบ่ดีมาหาเขียดแต่นาลูก
ดำๆ นั่นเด้นั่นน่ะโอ้ยดำๆอ้าย
ห่วย
ตีนแห้ง
ว่าดำๆยังแดด
ตีนแห้งแล้วไอ้
<laughs>
จบคนตีคนบ่คนบ่เห็นหู
ลูกเอ้ยตัดถิ่มมา
เอ้า
ว่าดำๆดำๆมันยังแดดแล้วใส่ต้นดำๆอยู่
ตี ตัดถิ่มลูกตัดถิ่มนี่มือ
หาใกล้ๆนะเราเห็นอยู่คันไกลนะเรามัวๆ
พังลงรถเนาะอันนี้
ใกล้บ่เห็นแหละ
มือได้คือบ่สิไปซั่นน่ะ คือสิไปมือได้ซั่นน่ะ
โอ้ล้างวันที่หา
นี่คือใหม่ก่อน
มื้อนี้เล่นบุญบ้านแล้วพู้
ปีใหม่ใส่บ่ทันหอดปีใหม่
ปีใหม่ก็เดือนหนึ่งพู้
เฮามาผลปีใหม่
มือถิ่มได้
อีน้องเขาก็อยากไปนำเด้
บ่บ่ต้องไป
แต่เขาตัด
แต่หนาวมึงเอ้ย ให้กูไปแน่ก็บ่ให้กูไป
อืมบ่เอานั่นลูกบ่เอาตีนั่นน่ะบ่เอา
เช้าเด้อคันลูกมึงมานอนกูสิบ่กล่อมมันนอน
ใช่แล้วพ่อใหญ่เจ้าไปถ่ายใช่แล้ว
กูสิบ่กล่อมนอนคือปีกายนี่
ใช่ที่
ฮะ
ใช่ที่เห็นใส่มาเอา
กูสิเฮ็ดให้มันแต่มันไห้
บ่ทันมาดอกครับ
เมื่อแล้วบ่
นี่หลายๆมา บอกมาแล้ว
ป้าป้าเลย
น้ำห้องเสียปากเลอะบ่ได้ยินบนห้องเสียไม้อยู่วัน
ลบค่าเสียงมันเด้
พ่อใหญ่นี่นะ
เอ้
อืม
เมื่อหดอะไรเลยจักให้ลูกชายขี่รถมาเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วเมื่อตอนนั้นที่เขา
อืม
มื้อเดียวบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกสามมื้อสี่มื้อ
เอายายายา
หลายคนก็บ่แล้ว
ทางก็แต่หมองก็จะอยู่ที่ทางยังหอดพุทธแล้วจะทางอันนี้แหละวะ
ปีกายนี่ฮอดพุ่นเนาะปีกายก็ได้
หอดพุทธ ไก่
ผัดคนหลายกว่านี้ปีกายนะ
เอาบานาโมงมันเรือสำนี่ที่เรือก็เรียบร้อยไปเลย
ย้าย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 
เอาดอนได้กับข้าวเดียวหนึ่งเนาะ
อย่าเลยเลย
บานาโมงเรียบร้อยไปแล้วที่เรือนี่
โอ้ยล่มซะ
มาแต่ละเทื่อนะเขาดอน แล้วคาบข้าวเข้ามาที่แรกเนาะ คนลาย
เสื้อบ่งามๆมาเทิงกับยางอันกกอันนี้
จะเป็นหยังยางมันสิมียางมันสิ
บ่มีได้จั่งใด
ลุงว่าจะไปทำงานบ่ได้ไปทำบ่
ยาง บ่ เขาโทรมาบอกว่ามันเต็มแล้วก็เลยบ่ได้ไป
เป็นงานอยู่ไส
แต่แม่นกูไปตรงป้อมร้านกูมื้อนั้นโอ้ยกูก็ได้เฮ็ดงานได้เงินแล้วป่านนี้ มื้อวันที่เท่าใด
เฮ็ดงานหยัง
งานส่งของออนไลน์ อยู่ในมุกดาหารอยู่ในหัวครัวอยู่น่ะ
เออ
ก็เสียดายอยู่ว่ะ มันเอาให้ไปแล้วแต่มื้อนั้นน่ะก็ว่าเรียกตัวเองไปหมดแล้ว บ่จักไปค้นพื้นมาบ่จักสิ
ค่าสิบ่ได้ไปค่าสิบ่ได้เงินนั่นแหละ
เก็บจัก เก็บจักตัวเองไว้
เก็บนั่นเก็บนี่แหละเขาพ่อคนแหละ
โอ้เมื่อวานเนี่ยเขามาโทรมาบอกว่าเต็มแล้วท่าน
อืม
เขาเลยบอกว่าให้เขาถ่ายสองคนก็ว่ามื้อฮื้อสิไปเด้อมื้อฮื้อจะเป็นมื้อวันศุกร์
บ่ได้คิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อจักดี้เลยบ่
อืม
บ่ ส่งของออนไลน์เออขึ้นของออนไลน์
ติดแม่ใหญ่
ไม่นอนนำเขา
กินอยู่นำเขาเดือนเก้าพัน
อืม สะพอแล้วมัน
เงินพิเศษ
ไป
จั่ง
อยู่ขั้นละ
ไปบ้านมันกะเลี้ยวเบิ่ง
ขั้นละห้า
สะพอมันจั่งเคี้ยวโทรหาแต่ผู้บ่าวนะ
อืม
อืม
เลี้ยรอกับผู้บ่าวนะคะ
ข้างซ้ายจนบ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ตั้ง ใช้มาตลอด
บ่มัก
เมื่อยนำโลด
โทรจนบ่ติด
บ่เอานำ
โทษเราไปที่จักรเราโทรหาวันน่ะ
มันไปแล้วนะมันไปสวนดอกผีกเลยนะ
เออมันไปแล้ว โทรก็บ่ติดน้องสาวอีกตลอดมัน
บ่แม่บักอ้วนไปขวมสวรรค์ถูก
ใส่ท้องเพชรนั่นแหละ
อ้ายว่ามึงไปขวมสวรรค์
บ้านนาการเข้าครัวแล้ว
โอ้ยยังบ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ต
โทรเขาเลยเจ้าโทรทำใดโทรเขาว่าท้องเครื่องโลด
การนี่
พาสปอร์ตก็ไปจ้ำอยู่สวรรค์แล้วอยากไปพาสปอร์ตมัน
อยากเป็นมีเครื่อง
โทษเขาเครื่องได้กับบ่ว่างนะโทษเขาไปหามือนะเท่าจะโทษทามมัน
จั่งได้ไปหลายมื้อแล้วว่ะ
สิเกี่ยวหยังอันนี้เขาไปบัตรขาวหักเขาเจ้าก็มาต่อตมอีแหม่มดอก
บ่ว่างจัก โทษ
มันจั่งบ่ได้มาต่อหลายนั่นแหละยังว่าอยู่คันเสีย
อยาก
ต่อก็
ก็เสีย
มีละหาย
ต่อก็สั่งแลก
เทื่อเดียว
มา
เงินเขาเจ้าต่อ
มันบ่ว่างจักเทื่อ
ก็แม่นนั่นแหละเงินเขาเจ้าอันนี้ก็สิแม่นเงินเขาเจ้าบ่ให้ก็ได้
กระโดดกระเดี่ย
เขาจั่งบ่ได้มาต่อหลายเทื่อหั้นนะ
บ่ว่าง
ไปอยู่เป็นเดือนก็เป็นเดือนโลด
อ้าวบัตรผู้บ่มีบัตรสปอร์ตหันเด้
เอ้าก็เอาบ่ได้หลายคนเนาะอีอันก็ได้
ส่วนหนึ่งก็มีแล้วหาหกขึ้นน่ะ
อันสิไปเฮ็ดในใกล้ใกล้นี่ก่อน
อ้าวว่าเขาไป ว่าเขาไปในความคือความได้ใส่
จะได้ให้นิ่มไปวานนี่ดิ
สิไปใกล้ใกล้นี่ก่อน
เขาให้กวางแล้วเขาจังไปได้
เฮาว่าพูด
เบิ่งก่อนนะมันเฮ็ดหยังนั่นน่ะเอ้ย
มันความเฮาว่า
ให้สิเหี่ยว
เอ้ยมันเฮ็ดหยังนั่นน่ะจิ
ให้ปวดเหี่ยวบ่ลูก๊
ก
แม้เพราะว่ารถ
ลาปวดเหี่ยวบ่
จ๊ะ
พูดไปเหี่ยวอยู่
เขาว่าเขาได้เครื่องเขาว่า
เออ
เออได้แล้วก็มันเขาก็หักคน
จิ๊ก
หักอะไรดิ
ใช้มันอยู่ไสเด้ มันอยู่ไสเด้
เขาสิเปิดให้ไปแล้ว
จะเบิ่งก่อนดู
บ่เปิดให้ไปเขาก็ตายห่าแล้วพวกมาผิก
เบิ่งก่อนนะ จิก
เห็นบ่หวังโควิดิ
จ ก
คนลาวบ่ได้ไป
จ๊ะ โอ้ย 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 <coughs> จุดไฟเผาพี่น้องเอ้ย บ่ พอแล้วติฮะ
ว้ายมันแตกไปทางใดบ่แล้วเบิดเท่านี้
เบิดแล้วติไปมื้อนี้ ไปเบิดเลย
อืมไปเป็น
เอาเหลือแต่จุมเฮาบัดนี้
ยังบ่ทันได้ไปได้บ่ทันได้กวดจำนวนของจำนวนคนครับ
อืม
ถือเขาปวดแล้วถือกูบ่มาติ มาแล้วเพิ่นเมื่อบ่เมื่อเฮ็ดแล้วเพิ่นเมื่อมาแล้วเขาปวดตัวนั้นเพิ่นบ่มาบาดนี้
อืมเฮาผู้หนึ่งบ่ได้มา
บ่บ่มาเลยยา
เฮาก็สิเมือคือกัน
เนาะเปื่อย
อือ เฮามาก่อนหมู่เฮาก็เมือก่อนเนาะ
คือกันก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะใครมาก่อนก็ขึ้นก่อน
<laughs> นะยายเออ
กูไปว่าเกี่ยวเขาในคันน่ะกูลงก่อนหมู่เวลากูเห็นได้ขึ้นพอกหมู่กูยังได้ขึ้น
อ้าวเจ้าบ่ไปหมองเขาให้ขึ้นก่อน
จักแล้วเฮาบ่ได้ไปนำเฮาบ่ฮู้ได้ตัวนี้เนาะ
อันบัดนี้แล้ว
เนาะป้าเอื้อย
ลงไปนั่นเกี่ยวข้าวนั้น เพราะว่าเออแนวมีแต่พวกเห็นเล่นมันก็บ่แล้วแล้วเขาเราไปผู้เบิ่งหน้าเจ้าของมันเข่งต่อเข่งกับ
พี่น้อง เฮาไปถึก <laughs>
ตัวดำแล้ว
เขาไปแหละผู้เขาไปก่อนเขาก็ให้ขึ้นก่อนเฮาผู้ไปนำลังเขาก็ให้ขึ้นนำลัง
อืม
แดนว่ากันหูแจ็คนั่นนี่บ่มาซ้ำมาว่านอนเด็กอยู่เพื่อนดีกว่ามาว่า
เอาแน่นั่นแหละมันจะใคร
ก็ย้อนขึ้นน้ำล้างนั่นแหละอีน้องอย่ามาโดนนะ
อันเกี่ยวข้าวจนสิฮอดสามโมง
ว่าแล้วว่าอีก
ให้ร้อยห้าสิบหมอแดนว่าคันหูจักนั่นนี่
ก็ย้อนขึ้นน้ำล้างนั่นแหละจังว่าโดนนะ
บ่มาซ้ำมาว่าลงก็ลงแต่เช้า
เข้าไฟ
เข้าหน้าในพันหั่นน่ะจนสิสามโมงแรงนี่
อ้าวพี่น้องเอ้ยเขาคลิปหนูเบิดแหละเออ
สิบกว่านาทีก็สามโมงให้ร้อยห้าสิบ
อ้าวอืม เออเขาคลิปหนูเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องคล้ายๆแบบเดียวกันเลยแม่ <laughs> อิ๊ว
อ่า บ่แล้วเพราะว่าเฮาด่าเพิ่นบ่
ไม่ได้เพราะเฮาด่าเพิ่นโอ้
เฮาเราบ่ได้ตอบโต้หยังจักคำมีแต่นั่งด่า
เฮาเราบ่ได้ตอบโต้เฮาบ่ได้ แต่นางว่าโอ้ย คล้ายๆกันเลยแหม
ขายเลยบ่
แถมมาด่าว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดเวียกงอๆแงๆบ่
เบิ่งเด้หน้าเฮาเดินย่นนี่ก็จนแล้ว
นะ สองให้น่ะว่าซ้ำเดินโรงเรียนนี่
ไปเข้าไฟ
เนาะอีน้องสี่ให้เนาะเดินโรงเรียนนี่
เขาหน้าบ้านห้วยม่วงผู้ขอเอ้ย
จักหน้าไผเฮาบ่ฮู้ชื่อเขาเฮาบ่ฮู้เขาเนาะ ก็ไปเฮาก็ไปเกี่ยวปกติเฮาแหละ
หน้านั้นให้สำเร็จโรงเรียนนี่แหละซุมเฮาเกี่ยวจนสิแล้วซ้องให้ว่าซุมเฮาเฮ็ดเล่นตั้งแต่เช้าไปหาเพลน่ะ
ปีหน้ามึงอย่าเด้อติ
อันนี้ก็คือกันแล้ว เกี่ยวจนบ่ได้พากันเช้ายังว่าพากันเกี่ยว
มาเอากูอีกเด้อ
แถมข่าวกับข่าวหวานอีกได
เข้าเข้าว่านอีก
ปีหน้าแหละมาเอาอีกเด้อ
แล้วบังผ่อนเข่านั่นจนบ่มีหมองกง
ใช่แล้วว่า
คันสินอนเพราะว่าน้ำเพียงหน้าแข้งนี่
ปีหน้ากูบ่เอาติ
น้ำก็เพียงหน้าแข้งนี่มันก็เลยนอนบ่ได้ซะ คันซั้นก็นอนเกือกไปอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ยบรรยากาศส่ำนี้แหละเอาควันเขาซะก่อน <laughs> โอ้ยจักหยอกควันไปบัดนี้